ครับกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับยินดีต้อนรับสู่สำนักสงฆ์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านพาพี่น้องแฟนคลับพาพี่น้องแฟนช่อง พี่น้องปองปายสุขุสุขคน ตามตัวเลขแนวทาง ของหลวงปู่เพิ่นเมืองครับพี่น้องว่าตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ วันนี้วันที่1 เมษายน 2566สิออกมารูปแบบใดครับพี่น้องก็ไปฟังหลวงปู่เพิ่นเว้าเพิ่นจา ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานครับพี่น้อง บรรยากาศฮ้อนๆอยู่ในป่าในดงครับพี่น้อง FC ครับ ขอไปฟังหลวงปู่เพิ่นเว้าเพิ่นจานะพี่น้องเนาะเชิญครับ
การค่ะ
ครับกรารนมัสการปู่
อาๆๆ
นมัสการครับปู่ครับ
มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่เนาะหลังจากเฮาเฮ็ดอัน
ขันน้ำมนต์
นับขันน้ำมนต์ไปคืนนั้น
สุดท้าย
ครับ
ไปออกลาวเนาะ
เออโอ้ย
อืมอยู่ต่างประเทศ
เขาว่าตึโอ้เขาก็บอกอยู่ว่าออก สุอันกับข้าวไรตอนเย็นเด้อพ่อว่าซั่นออกมาแล้วว่าซั่นว่า00060บ่
โอ
060
้
เออออกสามตัวเลย
ปาด
ป๊าดโธ่เออ
บาดนี้หวยใหญ่สิออกบ่ล่ะปู่
โอ้ยก็จักเด้
อืม <laughs>
ผมก็ว่าเฮ็ดจังก็เห็นนำกันอยู่เนาะ
เออ
ครับ
เราก็เฮ็ดจั่งซั้นเนาะ
แม่น ครับผม
ก็บ่ได้ไปจับเอาเด้
อืมๆเออเราก็บ่รู้เนาะปู่เนาะ
ก็เป็นจั่งซั้นอีหลี ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้เลขลาวเลขไทย
เออๆ
อืม
เออมันก็
ก็มาใหญ่ได้
ผู้
อืม
คนอันภูมิอันผีลาวมาเยี่ยมยามกันจั่งใดบุล่ะสิให้ <laughs> ผีลาวมาเล่นก็
เออ <laughs> เขามาเที่ยวนำเนาะปู่
อืม
มาเดียว
เขามาเที่ยวนำ
เออให้เลขลาวก่อนนะว่าซั่นน่ะ
เออครับ
โต
เออ ว่าได้เข้าเต็มๆเลย
ปู่ฝันบ่ล่ะค่ะบัดนี้
ผู้นิมิตต่อครับ
นิมิตนั่นล่ะนิมิตว่าเขาเอาเงินมาให้10 บาทนั่นแหละว่า
อืม
ยื่นเอามือมาว่าซั่น
อืม
อืม
ยื่นมือไปล่ะ เอานี่ว่าซั่น
อืม
เหรียญ10วางใส่มือโลด
ครับเป็นปู่ใหญ่เพิ่นบ่ครับปู่
คือกำเอา จักว่าบ่เห็นได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นตัว
บ่
อืมผู้เฒ่าบ่ปู่รึว่าเด็กน้อยรึหนุ่ม
ผู้เฒ่า
อืมได้ยินแต่เสียงบ่เห็นตัว
บ่
อืมยื่นมือมาว่าซั่นว่า
ยื่นมือมาว่าซั่น
อ๋อครับผมอืม เอาเงินเหรียญ10วางเขารอล่ะติปู่
เออ
อืม ปู่ก็บ่ได้ว่าจั่งใดเลยบ่บ่ได้ถามบ่ได้ถามเพิ่นเลยบ่ว่า
อะฮะ มันก็ตื่นก็สะดุ้งตื่นโลดแหล้ว
โอ้ ได้เงินแล้วสะดุ้งตื่นเลย10 บาท
เออ
<chuckles>
อ้าว เบิ่งมืออ้าวฝันตัวนี้ว่า
อืม
คือของจริงนี่แหม
เออ โอ้ลักษณะนี้เลย จังๆเด้อ
ลักษณะ
อืม
มาคือมารูปใหม่น้อบาดอันทุกเทื่อมาก็มาชวนเล่นไพ่กับเล่นไฮโลโลด
เออ เออ
อืม อย่างความฝันนะครับเนาะใน
เออ
อืม
นิมิตฝัน
เออ
เออเป็นฝันของปู่เด้อครับ
ฝัน
อืม
งวดนั้นก็มาชวนเล่นไพ่
อืม
ครับ
เล่นไพ่
อืม
อืม
ออกมาจากป่าเหรอครับปู่
ไม่เป็นป่ารกมากเข้าไม่ได้
โอ้
อ๋อ
กำลังจะทางเข้าไป
โอ
อืม้
กำลังจะทางเข้าไป
<laughs> ทางเข้าไปแล้วค่อยมา
อืม
เข้าไปหา
ครับ
แต่อยู่นี่ เพิ่นก็ออกมาเหมือนเดิม
อืม บ่แม่นเลขน้ำมนต์เราเฮ็ดมื้อนั้นนี่เฮ็ดบ่ถูกบ่เพิ่นเลยมาบอกบ่ปู่
เพิ่น ยังว่าบ่เข้าใจคือกัน
อืมเพราะว่า
หรือว่ามันก็ตีได้สองแง่คือให้เงินแล้วคือว่า
ครับ
ถูกแล้วคือจั่งใด
อืมคืออั่นที่ตัวแรกเราเฮ็ดน่ะมันเป็นคล้ายๆ0คล้ายๆ1นี่ผมก็สังเกตอยู่
อืมๆ
ให้เงิน10 บาท
เออให้เงิน10บาท
อืม
มือก็ห้า
มือก็5อืม
ใส่มือให้ปู่เลยเหรอครับผม
ใส่มือ
อืม
510
เออ
อืม
เป็น510
เออ
มันสิออกได้อยู่บ่คิดไปคิดมา
โอ้ยมันก็เป็นไปได้เบิดแหล้วปู่
ว่าให้จั่งซั้น
อืมของมัน บ่รู้จักเนาะว่ามันสิเป็นตัวใด
มันคือให้น้อยให้10 บาท
<chuckles>
<laughs> น่าจะให้หลายๆหน่อยนะปู่เนาะ <laughs>
สิออก 10 บ่ บ่แม่น10บ่น้อเนาะ
แม่นเบิดแหละเออ
10นะ 10 บาท
อืม10แล้วมันก็1เลข10เนาะ <chuckles>
อืม
อา
ใส่มือก็หาเนาะ
เออ
อา
ตัดเล่นเอาเลขฝันปู่หลังจากเฮาเฮ็ดขันน้ำมนต์
อืม มันคือหลายแท้ <chuckles> บ่คือกันนะ
ออกเลขลาวซ้ำบัดนี้โอ
อืม้ครับผม
อืม
โอ้ยเขาว่าผู้ได้ก็ได้อยู่ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เพราะว่าเขาว่าเขาซื้อกับข้าวยามมื้อแลงว่าซั่นเขาไปซื้อทันพอดีกับข้าวว่าซั่น
ค่ะ
เขาบ่ทันได้ปิดร้านก็เลยได้กันว่าซั่นว่าค่ากับข้าวว่า
<laughs> มันไปจั่งซั้นเนาะ
เออ หอบบางคนก็ได้หอบบางคนก็ได้หิ้วแหล้วปู่
บ่
เออ
<chuckles>
มันก็ไปจั่งซั้น
จั่งว่า
เลขลาวก็มีอยู่เนี่ยโอ้เจ้า
เออ <chuckles>
บัดนี้อั่น คือฝันรอบเดียวบ่ค่ะปู่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้ตั้งแต่พุ่นน่ะ
เออ
ป๊าด
ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้10 บาทนะปู่เนาะ
เออมันบ่ฝันหยังฝันจำบ่ได้อิหยังบ่เลย
อืม
มาฝันเมื่อคืนน่ะได้ยินแต่เสียง
อืม
ผู้หญิงผู้ชายครับปู่
ผู้ชายคนแก่
โอ้
อ๋อปู่เอามือมาว่าซั่น
อืม
อืม
คือ
แบมือมาว่าซั่น
อืม
เป็นชาวบางบทเหรอครับปู่
ไม่รู้ ได้ยินแต่เสียง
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 แล้ว ก็เอาเงิน10 บาทวางเห็นเหลียวเห็นอยู่กำเอา
อืมกำปั๊บเลยบ่ปู่
กำปั๊บกำไว้ตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นเอ้า มาแบมือเบิ่งเอ้าฝันตัว
อื
<laughs> คือของจริงนี่
ม
โอ้ว่ามันบ่ได้ฝันติปู่
ว่าเจ้าของบ่ได้ฝัน
โอ้นั่นแหล้วของแท้บาดนี้
เออ
อืม เป็นจั่งซี้แหละ
อืม
ของแท้
ให้ FC ช่วยกันแปลนะครับเนาะ
อืม แม่น
อืม
คือมีผู้ชายแก่เอาเงินมาให้
ส่วนมากมันจะเป็นมันจะเป็น ส่วนมากมันจะเป็น เลขล่าง
อ
อืมื
ม
อ๋อ
ย่านมันเป็นเลขล่าง
อ๋อเพราะว่าของปู่ลัทธิปู่นี่เป็นลาง
เอออยู่นี่ส่วนมากให้แต่เลขล่างกับเลขสองตัวเลขบนเท่านั้น
ครับ
อืม
น้อยที่ให้ทั้งสามตัว
อืม
อยู่นี่7 ปี8 ปีนี่ โดนอีหลีจังสิได้เลขสามตัว
อืม
สามตัวก็บ่ออกแต่ออกสองตัวหลังออกอยู่แต่ตัวหน้าผิด
อืม
โอ้ส่วนมากจะออกสองตัวเหรอครับปู่
อืม
เออ
อ๋อผิดแต้มว่าซั่นบ่ปู่
ออกสองตัวตรงๆโลด
โอ้
เอาตัวสามตัวนี่สิผิดแต้มหนึ่งซั่นบ่
เออผิดอันเลขหน้านี่
อ๋อ
เข้าสองตัวหลังส่วนมากมันสิเข้า
อ๋อครับ
อืม
แล้วบ่เข้าข้างเทิงก็ลงข้างล่างโลด
อืม อ๋อของปู่สิเน้นแบบนั้นครับ
ถ้าปู่ตีนี่ปู่จะตีเป็นตัวไหนครับผม
โอ้ยมันก็ตีตรงๆเลย <laughs> เออ
หนึ่ง 10เลย โอ้
เอ๊ะไปตีตัวไหนแล้วได้ล่ะทีนี้
กับบ่แน่เด้
ครับ
อา
เลขขันน้ำมนต์
อืม
อืม
ไปตีตัวไหนมันไม่ได้เป็นปัญหาเลยนี่
คือ เอามาใส่มือให้10 บาทเลย
ส่วนมากมันไม่เป็นปัญหาอยู่นี่มันไม่เป็นปัญหาส
อื่ม
วนมากให้เป็นตัวไปเลยเลขเป็นตัวไปเลย
อ๋อ ครับ
ไม่เหมือนอยู่ วัดป่าช้านี่
ครับ
อืม
นั่นฮะส่วนมากจะให้ปัญหา เราบอกว่าปัญหาหนักๆเราไม่ได้หรอก
อืม
เราปึก
ครับ
เออ
<laughs> เราปึกนะ
เอาแบบเป็นตัวเลยนะปู่เนาะ
ให้เป็นตัวโลดว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ
ครับ
้
ปึกหนา
ภูมิอยู่นี่เพิ่นให้เป็นโตเลย
ครับ
ออก
บ่ต้องแปล
ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปโลดให้เป็นตัวละอัน
อืม
ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับอืมเพิ่นว่ากันแล้วติปู่
เอาเจ้าของแล้วว่า
อืม
เว้าก่อนที่นอนก่อนที่นั่งสมาธิก็สร้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาให้เป็นปัญหาคือ โตโลด
อืม
ถือบ่ถือก็ส่วนมากมันก็ ขึ้นลงอยู่
ค่ะเป็นแนวทางชอบจังตาม
เออ
ครับผม
บ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ
ถ้าสองตัวนี่ตรงเล่นบ่ปู่
ตรง
อืม ครับผม
เป็นแนวทางนะครับปู่เนาะเป็นความฝันเป็นนิมิตฝันของ
FC ทุกท่านครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ครับเลขนิมิต กับเลขขันน้ำมนต์ของหลวงปู่เพิ่นเลขนิมิตหลวงปู่เพิ่นนิมิตว่า มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเอาเหรียญ10มาเงินใส่มือให้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นตีตรงๆออกมาก็คือ510ส่วนเลข60 09อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ที่หลวงปู่เพิ่นเฮ็ดไว้ ทีมงานมาเฮ็ดไว้พี่น้อง FC แอดบ่ได้มาแอดติดภารกิจไป ทางกรุงเทพกรุงไทยไปแล้วครับเพิ่งมาฮอดมาถึง ตัวเลขแนวทางวันนี้พี่น้องไปพิจารณาเอาครับทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันแต่อย่างใดพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำ ตัวเลขแนวทาง หลวงปู่ย้ำอีกทีนึงครับหลวงปู่นิมิตว่า มีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง เอาเหรียญ10มาเย็นเซ็น แบมือออกเพิ่นมาสินะพี่น้อง กับแบมือออกเพิ่นเอาเหรียญ10วางใส่มือให้ เพิ่นก็ตีมาตรงๆก็คือ10และ510ส่วน06เอ้ย60และ09เป็นเลขขันน้ำมนต์ ที่หลวงปู่เพิ่นเฮ็ดถิ่มไว้ก็คือทีมงานมาเฮ็ดแต่แอดบ่ได้มาเฮ็ดก็เลยมาเอาตัวเลขนำแนวทางนำเขาไปฝากไปตอนพี่น้อง FC นำให้มีโชคมีหมานลำๆรวยๆกันสุขุสุขคนครับพี่น้อง คลิปนี้สิได้ลาลงไว้ซ้ำนี้ครับ ฝากไว้นำในพี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ อย่าลืมกำลังใจด้วยพี่น้องได้กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจทางทีมงานครับพบกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีมากๆครับพี่น้องครับ